อ่ามาคุยกันต่อครับ อ่ามาคุยเรื่องลูกสาวดีกว่าครับ มื้อนี้นะครับ ไปหาลูกสาวอยู่อำเภอคง
อ๋อติดเงาอีก
นะครับบ้านนี่ยังก็ฮือ
ตำบลเอ่อ
บ้านกฐิน
ลืมอ่ะเออบ้านกฐิน
บ้านกฐิน บ้านกฐินตำบลเท
ตำบล
เท
เทพาลัย
เทพาลัย
อ่าอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับ
คนละ
ส่วนรายละเอียดงานบัตรเท่าใดหรืองานฟรีงานหยังผมก็บ่รู้เนาะพี่น้อง เราถ่ายไปเบื้องหน้างานครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปบอกเล่าสู่กันฟังครับผู้ใดสิไปเนาะนะครับ หรือผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาบอกผมเนี่ยครับว่ามันงานฟรีบ่หรือว่ามันเป็นเป็นงานกฐินแบบค่าบัตรทำบุญจังซี่หรือเปล่านะครับค่าบัตรห้าสิบบาทร้อยหนึ่งจังซี่หรือเปล่านะครับนะก็สิดีต่อผมอยู่เด้นะครับจะค่าน้ำมันนี่ก็บ่แห้งอะเด้ค่าน้ำมันก็เซ็นไว้ก่อนเด้อ
ลูกงามๆฝากน้ำเด้อสัจ้า
นะครับ ฝากมาฝากมาเบิ่งคลิปช่องพลังรักพลังเงียบให้น้ำไม่เด้อครับ ในช่องแม่ปองนะก็ได้ <laughs> นะครับ นี่แหละครับ เดินทางครับมื้อนี้มื้อนี้มาสี่นอครับ
สี่พนอ
เดินทางสี่พนอครับ
สี่สหาย
อ่าสี่พนอครับนี่มาเพิ่มอีกคนหนึ่งครับ
มื้อนี้เพิ่ม
เก็บไว้ข้างทาง
แอดมินบ้านฟ้าใสฮะแอดมินบ้านฟ้าใสครับ รู้จักกันในนามลุงเล็กครับ
อืม
อ่าลุงเล็ก ติดรถอีหยังเขาฝันเพิ่นบุเพิ่นยังได้มานี่
ลงมาจังไดเว้ย
สิบปีสิบชาติบ่ค่อยได้ออกต่างจังหวัดเด้แต่ในกรุงเทพเรายังบ่ค่อยออกเนาะมื้อนี้อีหยังเขาฝันเพิ่นบุนี่
โล
อืมลงทางมาได้ยังไงวะเนี่ย
ใจรักละคิดฮอดลูกสาวพะนะ
เป็น นั่นละ
เออ
คือกันหมดพี่น้อง
ไปย้อนคิดฮอดลูกนั่นล่ะ
อืมก็ย้อนมาอุ๋งอิ๋งผู้เดียวนี่ล่ะนะ
อาบน้ำสอง
คันบ่แม่น
อาบน้ำสองขันได้ออกมาเลยยันประทันหมู่
คันบ่แม่นบ่ย้อนอุ๋งอิ๋งผมก็บ่ออกบ้านคือกันเด้คันบ่คันบ่ย้อนอุ๋งอิ๋งผมก็บ่ได้ออกบ้านในเสาร์อาทิตย์นี่ผมนอนสอนพิเศษเอาเงินอยู่บ้านก็ได้เด้นะครับเราอยากไปหาซื้อไปไปเห็นหน้าเนี่ยมื้อนี้เพิ่นก็บ่ได้ขึ้นโดนเด้พี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็ขึ้นแค่คอนเสิร์ต
บ่ได้เปิด
แป๊บเสียง
แล้วเพิ่
เลยล่ะ
อยู่ใส่ขอนแก่นเหรอ
นก็กลับเด้ครับ แล้วพวกผมก็ดันด้นไปตั้งกวงตั้งไกลสองร้อย สามร้อยโล ไปเบิ่งลูกสาวขึ้นแต่โชว์คอนเสิร์ตแล้วก็กลับพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ๋ย
จะเป็นบ้าคัก
สามสิบนาทีวะฮอดชั่วโมงวะ
คิดว่าเป็นบ้าบ่หรือจั่งใดคุ้มบ่พี่น้องคิดว่า คุ้มบ่
ก็ขึ้นครึ่งชั่วโมง
กับเติมน้ำมันไป สองพัน กว่าบาท
ไปเอากำลังใจ
อืม เพื่อไปเบิ่งลูกสาวโชว์หนึ่งทั้งๆที่ถามว่าโชว์นี่เคยเบิ่งหรือยัง โอ้ย
เบิ่งดูเตีย
เบิ่งจนผมสิแสดงแทนได้แล้วตอนนี้
จนจำได้แล้วติ
เออ แม่นบ่พี่น้องในไลฟ์สด
แม่นแต่ว่า
<laughs> เออ เบิ่งจนผมสิแสดงแทนลูกสาวได้แล้วคุมื้อนี่นะครับแต่ถามว่าก็ไปเบิ่งคือเก่านั่นแหละพี่น้อง นะครับ ไปถ่ายรูปงามๆหน้าเวทีมาให้เอฟซีเบิ่ง
เอาติดคักเนาะ ติดคักเนาะ
อืมนี่ดี
นะครับ
ชั่วโมงหนึงยังบ่บ่บ่ถึงไงสระบุรีเลย
อ่าไปเบิ่งไปถ่ายรูปลูกสาวงามๆมาเบิ่งมื้อนี้เพิ่นสิใส่ชุดหยังนะครับ
โอ้ยถ้าบ่ติดมันก็อันนั้น
แต่ว่า
นั่นเหรอ
หรือว่าเฮ็ดถนนบ่
อ่าวันนี้เหตุผลที่ลูกสาวไม่ได้ขึ้นฉากอาจจะบ่ได้อยู่ดึกนะครับย้อนว่าวันที่ ยี่สิบ หรือว่าวันพรุ่งนี้ลูกสาวจะต้องไป ไปยังก็ไปอัดนะครับ ไปอัดเสียงครับ เพราะว่าหลายๆคนก็คิดว่าลูกสาวอัดไปแล้วหรือเปล่านะครับ บางคนอาจบ่ได้ติดตามเนาะบ่ได้ติดตามแบบ ทุกคลิปทุกความเคลื่อนไหวอาจจะยังบ่รู้ว่าลูกสาวบ่ทันได้อัดเสียงเลยพี่น้อง นะครับเมื่อเมื่อใดก็เมื่อเมื่อวานเนาะ
เมื่อวาน
อ่าเมื่อวานลูกสาวบ่ทันได้อัดเสียงครับเพราะว่า
อาจารย์บ่ทันได้พร้อม
เหตุผลที่ลูกสาวบอกก็คืออาจารย์บ่ว่างครับ อาจารย์บ่ว่าง ผมก็บ่รู้ว่าอาจารย์ใดหรืออาจารย์บิ๊กหรือเปล่าบ่ว่าง หรือว่าอาจารย์แบบ ครูเพลงที่เพิ่นต้องมาคุมร้องหรือเปล่านะครับ หรือว่าห้องอัดบ่ว่างนะครับก็จะประมาณนี้แหละ เอาเอาง่ายๆก็คือ คนที่มีส่วนร่วมในการทำเพลงเนี้ยนะครับ ว่างบ่ตรงกัน เอาซี่ละกันนะครับ เพิ่นก็เลยอาจจะยังบ่ได้อัดครับ นะเพราะว่ามันต้องมีคนคุมร้องนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเอิ้นฮักนางเอกน้อย ก่อนล้ำอาจารย์บิ๊กเป็นคนแต่งเนาะเพิ่นก็มามาคุมร้องเองนะครับ รอบนี้ก็อาจจะ เป็นไปได้ครับ ที่แบบเวลาอาจจะว่างบ่ตรงกันนะครับ อ่ามันต้องมีคนคุมร้องครับ เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทำนองเพลงนะครับ สังวาสในการร้องจังซี่เนาะ นะครับ อาจจะต้องให้เป๊ะๆแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเข้าห้องอัดเนาะ นะครับ เข้าห้องอัดมันผิดพลาดมันก็แก้ไขได้แต่ว่า มันร้องหน้าเวทีแก้ไขบ่ได้เดะ นะครับผิดก็ผิดแล้วผิดเลยเดะ นะผิดผิดผิดเพิ่นก็ยืนยิ้มครับลูกสาว
อืม
<laughs> พี่ก็ยืนยิ้มครับ
ยิ้มอย่างเดียว
พระสมปอง
เออยืนยิ้มอย่างเดียว นะครับ
เจริญพรแม่สมปอง
นมัสการค่ะ
นมัสการพระคุณ
ทีมงาน
นั่นแหละ
เจ้า
พลัง
ครับกะ
ด้วยนะ
เงียบ
แจ้งข่าวกันครับ
ครับ
มื้ออื่นนะครับลูกสาวจะไปใส่เสียงครับกะส่งกำลังใจให้ลูกสาวกันครับนะวันที่
ค่ะนมัสการค่ะ พระสมปอง
ยี่สิบ ใส่เสียงเพลงใหม่ครับเอิญเอ้ยบ่แม่นเอิญฮัก <laughs> ยังก็สาวสำน้อย
สาวซ้ำน้อย
ค่อยฮัก
ค่อยฮัก อ่าเป็นก่อนลำเพลินครับ
สวัสดีค่ะคุณเชียงเมียง
เป็นลำเพลินเป็นลำเพลินนะครับ อ่า ล่าสุดก็เพิ่งปล่อยหยังไปก็สิบวันที่สิบแปดติดจักมาแรงละ
ถึงบาปถึงอะไรนั่นน่ะ
สิบเอ็ด
เก้าแล้วบ่
ถึงบาปถึง
ถึงบาปถึง
เก้าแล้ว
คิดฮอดวะ
ขี้ทอด
เออ
นะครับ ของหมิวรัชดาพรนะครับ
ติดหยังละตอนนี้ติดเท่าใดล่ะ เลขตัวเดียวแม่นบ่
ตอนนี้ยอดวิวเท่าใดละอ่าเบิ่งดิเบิ่งดิเบิ่งดิ
แป๊บหนึ่งแล้ว
ถึงบาปถึงขี้ทอดนะครับ นะลูกสาวเพิ่นก็ซอยแซ่ซอยเล่นติ๊กตรงติ๊กต็อกอยู่มื้อเช้านี่ก็เห็นเพิ่นลงติ๊กต็อกครับ นะผู้ใดไปติดตามเพิ่นใส่ชุดเพชรเล่นติ๊กต็อกอยู่ลูกสาวนะครับ
สิบเอ็ด
ถึงบาปถึงคิดฮอดนี่แหละตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยสี่ วิว นะครับ นะ
อันดับ
ติดมาแรงบ่นี่
เจ็ด
สิบเอ็ด
โอ้ตอนนี้อยู่ที่สิบเอ็ดมาแรงนะครับในโหมดโหมดใดนี่โหมดเพลงครับ
เพลง
โหมดเพลงมาแรงเอาออกให้ยังไงนี่
สงสัยเขาต้องออกข้างนอกอีหลีอ่ะ
เออมันหาทางอยู่นี่ดิ
โหมดเพลงมาแรงอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ด
นี่เป็น มันเป็น น่าจะเป็นเวลารถสิบล้อแล่น
แต่ว่า
อืมบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวข้างหน้าอาจจะมีหยังจักอย่าง
ถ้าเป็นโหมดทั่วไปอยู่หนึ่งสองสามสี่นับให้เบิ่งได้อยู่โหมดเท่าใด
ถ้าบ่เฮ็ดถนนก็อาจสิมีหยังจักอย่าง
เฮ้ย
ต้องหาทางออก
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อยู่แปดมาแรงแล้วนะครับ
ปัจจุบัน
โหมดทั่วไปนะครับ
หนึ่งสองสามสี่
อยู่โหมดทั่วไปแปดมาแรงครับ อ่าณตอนนี้นะครับตอนนี้เวลาบ่ายโมงนะครับอีกห้านาทีกับบ่ายโมงแล้วนะครับอยู่ที่แปดมาแรงโหมดทั่วไปครับผม
แปด
เนี่ยของแท้ของแท้ครับก็ถือว่า ปล่อยมา มือเดียวเนาะยังบ่ครบมือเนาะ
อือฮึ
อ่าถ้าตาม YouTube ก็คือสี่สิบแปดชั่วโมง
ต้องพรุ่งนี้
อืม
เออครบพรุ่งนี้ไง
นะครับมื้อเช้าเก้าโมงครับครบมือหนึ่งครับ นะตอนนี้อยู่แปดมาแรง
โอ้ยรถติดมากเลย
โหมดทั่วไปสิบเอ็ดเพลงมาแรงอ่าในโหมดเพลงเนาะนะครับนะก็เข้าไปฟังสนับสนุนให้กำลังใจกันได้ครับพี่น้องครับ นะส่วนเพลงลูกสาวเขา ต้อง
หาก่อน
ทุ่มสุดกำลังครับทุ่มสุดกำลังครับถ่าก่อนครับถ่าก่อนได้ฟังกันแน่นอนครับ
ค่ะ เติมเน็ตไว้หลาย
ส่วนตัวส่วนตัวผมนะผมอยากให้ลูกสาวนะปล่อยสัก
ไปจวดใส่
กลางกลางเดือนธันวา
จวดใส่ลอยกระทงนี่แหละ
ส่วนตัวนะส่วนตัวผมอยากให้ปล่อยสักกลางเดือนธันวาครับเพราะว่ามันใกล้ปีใหม่ครับ
เดี๋ยวไอ้เป็นสาวมันจะกัด
อ่าถ้าเพลงมันดังปุ๊บเปิด
อันนี้ก็ได้เตยใส่สง
เปิดใส่ปีใหม่นี่พี่น้อง
ลอยกระทงตัว
ๆแม่น
นะครับเปิดใส่ปีใหม่นะครับหลายๆคนก็อาจจะแบบ
อืม
อ่า อยากให้ลูกสาวโชว์โชว์อย่างโชว์เพลงหอบฝันแน่เทิงเวทีจังซี่โชว์อันเพลงเจ้าของแน่จังซี่ คือ ก็ต้องเข้าใจเนาะว่ามันเป็นฤดูกาลใหม่เนาะเฮาสิร้องแต่เพลงเก่ามันก็ เข้าใจแหละเพลงเพลงนี้คือเพลงที่ลูกสาวลูกสาวเพิ่นดังเนาะเพิ่นดังจากเพลงนี้อ่าเป็นเพลงประจำตัวมันแมนครับแต่ถ้าเกิด
โอ้ยออกแล้วก็บ่ไปเว้ย
แต่ถ้าเกิดเราจะให้ลูกสาวเปิดแต่ ร้องแต่เพลงเก่าบางบางทีอ่ะมัน มันไม่เห็นพัฒนาการของลูกสาวครับ อ่า มันไม่เห็นพัฒนาการของลูกสาว โดนโดนเทื่อร้องเทื่อนึงได้สิกะก็โอเคครับนะใครอยากฟังลูกสาวร้องก็เปิดฟังใน YouTube หั่น นะได้ยอดวิวพร้อม นะครับ
เราฟังเพลงใหม่
อ่าถ้าฟังเพลงใหม่ครับถ้าฟังเพลงใหม่
ออก
เนาะถ้าฟังเพลงใหม่ ล่าสุดลูกสาวร้องหอบฝันบนเวทีก็คืออยู่
อืม
อ่า อยู่เย็ดเนาะเห็นปะ
เนี่ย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 
ห้างเย็ดบางพีครับที่มีทะเลดาวครับอ่าคืนนั้นผมก็ไปครับ เหมือนผมลงคลิปอยู่นะแต่บ่ได้ลงคลิปเลี้ยวครับว่าแล้วก็เอาคลิปมาลงคลิปเลี้ยวกันนะทะเลดาวไหม ไหนมีผู้ใดอยากเบิ่งบ่ นะครับ ถ่ายมายังดีเลยแหละพี่น้อง นะครับ บ่ทันได้ลงเพื่อนถ่ายมาแต่กับบ่ลงเด้
จะกักหาพ่อมันเนอะ
ฮะ ยังก็ติดเหลืองบ่นี่ คลิปติดเหลืองบ่นี่
เอ้ยดูดิน่ะ
นั่นแหละครับ นะฝากรอติดตามรับชมนะครับ นะ
สวัสดีสบายดีจ้าสบายด
บ่บ่อยาก บ่อยากใส่คำว่าซอียกันปั่นวิวเนาะพี่น้อง
ที่จากฝั่งซ้ายเนาะ
ซอยกันฟังดีกว่านะครับใส่คำว่าซอยกันฟังบ่อยากใส่คำว่าปั่นวิวเนาะเดี๋ยวสิหาว่าโอ้ยวิว
บีบแต่เลย
วิวติดมาแรงวิวเป็นล้านซอยกันปั่นเอา
โอ้ยมากักกันไว้
บ่ได้เด้ นะครับ
คือเถอะวะ
อ่าซอยกันฟังเลยพี่น้องเพลงมันม่วนเนาะก็ฟังดูตัวเนาะอันว่าล่ะบ่ได้ปั่นเด้เฮาฟังไหม ครับ เปิดฟังเพลงมันม่วน
ก็ฟัง
เออว่าว่าจะเป็นเสียงอุ๋งอิ๋งม่วนเมิดพี่น้องเอ้ย
เพลงที่มีคุณภาพ
ว่าจะเป็นเสียงอุ๋งอิ๋งม่วนเมิด นะโดนๆออกเทื่อก็ดีครับโดนๆออกเทื่อก็ดี
เนี่ยนะ
ให้เพลงมันปังแบบ อ่าหอบฝัน
ตามเชื่อ
ให้เพลงมันปังแบบหอบฝันกับเอิ้นฮักนางเอกน้อยแบบเนี้ยครับค่อยค่อยสิถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
กี่ไล่เว้ย
กับอันเลือกเขาสะอายได้สามล้าน
อ่าวิว วิวมันวิวมันค่อยไหลครับถ้าแบบ ปังขึ้นมาสองมื้อได้ ได้สองล้านวิวแล้วก็ นิ่งไปจังซี่มัน มันก็บ่โอเคครับมัน ถามว่ามันสำเร็จบ่ในเรื่องของการลงทุนมันก็สำเร็จแหละมันก็บ่ขาดทุนดอกพี่น้องได้ฮอดสองล้านปานนั้นแม่นบ่แต่ว่าจุดประสงค์ของคนเฮ็ดเพลงเขาก็อยากให้เพลงมันไหลเนาะยอดวิวมันไหล อ่า ให้มันติดตลาดอะเอาง่ายๆให้เพลงมันติดตลาดให้คนนั้นคนนี้เอาไปร้องจังซี่เนาะ นะครับก็ยังที่ออกมาล่าสุดเอิ้นอ่าตัวก่อนลำเอิ้นฮักนางเอกน้อยก็ถือว่าสำเร็จเนาะตอนนี้เท่าไหร่ละยี่สิบไป ยี่สิบล้านไป ฮอดไป เบิ่งเด้อล่ะเอิ้นฮักนางเอกน้อยฮอดไป แต่ว่าหอบฝันเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จสูงสุดแล้วล่ะเนาะ อ่าในนามของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับแต่จะเป็นเพลงเดียวที่ยอดวิวสูงที่สุดเนาะของค่าย เอิ้นฮักนางเอกน้อยตอนนี้ก็สิบเก้าล้านแล้วครับสิบเก้าล้าน เท่าไหร่ เบิ่งเด้อล่ะ สิบเก้าล้านเท่าไหร่ สิบเก้าล้านสิบเก้าล้านใกล้ยี่สิบไปเนาะ นี่เด้ ตอนนี้สิบเก้าล้านแล้วนะครับพี่น้องนะครับเพิ่นบ่ทันได้เปลี่ยนปกเทื่อ นะครับตอนนี้ สิบเก้าล้าน อ่าสองแสนหกหมื่นครับ พากันเข้าไปฟังพี่น้องพากันเข้าไปฟังมันฮอดยี่สิบล้านเนี่ยเป็นเลขสวยๆนะครับ นะ
จะทางเข้าไม่ใช่ทางออก
อ่าเบิ่งอันนี้เว้าถึงยอดวิวเนาะยอดวิวของเพลงลูกสาวนะครับ นะเลือกเขาสาอ้ายก็ตอนนี้ก็ เท่าใดนี่โอ้อันนี้มันเป็นเวอร์ชันคาราโอเกะ อยู่ไสบ่ล่ะ อ่า อยู่ไสนอ โอ้มัน พวกเพลงนั้นมันอยู่ในช่องสาวน้อยบ่ได้มันบ่ได้อยู่ในไอ้
เชียร์นะ
ลำเพลินอีกดี นะครับอันนั้นอยู่ในช่องอยู่ในช่องใหญ่ครับอยู่ในช่องใหญ่ก็เลยหาบ่พอ นะอันนี้ผมเข้ามาในช่องลำเพลินอีกเรคคอร์ดนะครับตอนนี้อะออกบ้างหน่อยไปนี่แม่ปอง
อือฮึ
ออกไป
ยัง
ยังยัง
โอ้ยยังบ่ได้ฮอดสระบุรีอยู่พี่น้องนะครับต่อแต่เหลือเกินอ่าโอเคครับข่าวสารมื้อนี้ก็มีส่ำนี้แหละพี่น้อง ผมสิเดินทางนะครับกำลังเดินทางต่อครับ
ต่อ
ที่
เดินทาง
เดินทางต่อไป
รถเสียเลย
เออ
จุดมุ่ง
คันได้เสียคันนึงอ่ะ
นี่รถเสียจังได
เป้าหมายของเราก็คืออยู่ที่
กูกู
อยู่ไสก็อำเภอคงนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับทีนี้ก็ฝากกดติดตามกด
เอ้ยบอกน่าเกลียดมากเลย
ไลค์ คอมเมนต์ให้กำลังใจในการเดินทางครั้งนี้ได้ด้วยครับเด้อนะครับพ่อเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันเนี่ยนะครับพ่อได้ค่าน้ำมูกน้ำมันคืนเนี่ยเนาะพี่น้องนะกะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บรอติดตาม
บ๊ายบาย
ชมคลิปชมรูปนะครับ เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งทาง Facebook ครับทาง Facebook ใน Facebook ก็ชื่อเดียวกันกับช่องด้วยครับเด้อ
อ่ะไปค่ะไปค่
สวัสดีครับ
ไปไปเรา
ะ
ไป
เจอกัน ไปพี่น้อง
เจริญพรทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กดติดูตาม
เออ พูนพี่น้องเอาเบิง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 พ น
ให้แม่สมปองด้วยเด้อโอ้